สวัสดีครับสำหรับเครื่องบินในยุคนี้สิ่งที่หลายประเทศต้องการก็คือเครื่องบิน stealth หรือว่าเครื่องบินล่องหนนะครับเพราะว่าเชื่อว่าจะสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเอง ตั้งแต่ที่สหรัฐอเมริกานะครับส่ง เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด Nighthawk เอฟ ยี่สิบสอง Raptor แล้วก็ f สามสิบห้า Dangerous Pig นะครับบินขึ้นไปสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างบน อันนี้รวมถึงลงมาคลุกฝุ่นด้านล่างด้วย หลายประเทศก็ตั้งโครงการเครื่องบินยุคที่ ห้า ของตัวเองขึ้นมาบ้างนะครับและเครื่องบิน stealth ที่คลอดออกมาแล้วก็คือ j-20 กับ j-31 ของจีน ส่วน su-57 นี่ถือว่ายังอยู่ในตู้อบรอดูอาการนะครับ และที่ยังเป็นวุ้นอยู่ก็มีอยู่มากมาย เช่น tf-x ของตุรกี AMCA ของอินเดีย เอส เอ็ม Project ของปากีสถาน f-3 ของญี่ปุ่น อันนี้รวมถึง qaher 313 ของอิหร่านด้วยนะครับ ในขณะที่หลายประเทศเนี่ยกำลังตั้งโครงการเครื่องบินยุคที่ ห้า อยู่นะครับ ก็มีบางประเทศ offside ล้ำหน้า จับมือกันตั้งโครงการเครื่องบินยุคที่ หก แล้วละครับ อย่างฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน กับโครงการ FCAS แล้วก็อังกฤษ อิตาลี สวีเดน ในโครงการ Tempest แน่นอนว่าโครงการเหล่านี้ต้องใช้งบประมาณมหาศาลกับเทคโนโลยีขั้นสูงด้วยนะครับ นอกจากโครงการเครื่องบินยุคที่ ห้า กับ หก แล้วนะครับ ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจก็คือเครื่องบินยุคที่ สี่ บวก อันนี้ก็เข้มข้นเหมือนกัน คือการนำเครื่องบินที่ไม่ใช่ stealth เนี่ยมาอัปเกรดใส่อุปกรณ์สมัยใหม่เข้าไป ใส่เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปนะครับ เช่น เอฟ เอ สิบแปด Super Hornet ในบล็อกที่ สอง แล้วก็บล็อกที่ สาม su-35 f-16 Viper jas สามสิบเก้า gripen เอ็น จี หรือว่า Next Generation นะครับ นี้รวมถึง f-5 Super Tigris ด้วยสำหรับสหรัฐอเมริกาผู้นำเทคโนโลยีแล้วนะครับ หลังจากมีเครื่องบินยุคที่ ห้า แน่นอนว่าต้องมีโครงการยุคที่ หก และหลายคนรอคอยและก็พูดถึงกันบ่อยๆ สหรัฐอเมริกาจะสร้างเครื่องบินยุคที่ หก ได้ไหม มันเป็นคำถามนะครับ ที่หลายคนเนี่ยตอบด้วยความเชื่อว่าทำได้ โดยไม่ต้องไปยกขันห้าปรึกษาหมอธรรมหรือว่าร่างทรงใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้แอดมินมีข่าวเครื่องบินยุคที่ หก ของสหรัฐอเมริกาจากเว็บไซต์ของ defense news dot com นะครับแปลหัวข้อข่าวได้ว่าจะไปต่อหรือพอส่ำนี้กับโครงการเครื่องบินรบยุคที่ หก ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ไปดูกันนะครับสหรัฐอเมริกาทำได้หรือเปล่าที่วอชิงตันนะครับ ตอนนี้กองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกานี่กำลังติดตามหาข้อสรุปของโครงการเครื่องบินยุคที่ หก อยู่นะครับ โดยกองทัพนี่มีโครงการเครื่องบินยุคที่ หก ที่เรียกว่า Next Generation Air Dominance หรือว่าฝ่ายบริหารจะเรียกโครงการนี้ว่า Digital Century Series แน่นอนว่าโครงการนี้จะยัดเทคโนโลยีขั้นสูงเข้าไป การออกแบบที่ก้าวหน้า ระบบการบินที่ก้าวไกล บินได้เร็วขึ้น และที่สำคัญราคาถูกลงนะครับ อันนี้แอดมินคิดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยคงเข็ดกับราคาของ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และก็ตั้งใจจะไม่ทำให้ประวัติศาสตร์เนี่ยซ้ำรอยโครงการ Raptor นะครับ แน่นอนว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการวางแผนศึกษามาเป็นอย่างดี ตอนนี้แผนสำหรับโครงการนี้เกือบพร้อมแล้วละครับ ผู้ดูแลโครงการกล่าวไว้แบบนั้น และจากการวางแผนมาดีนะครับ คาดว่าจะผลักดันโครงการนี้ให้เป็นจริงให้ได้ โครงการเครื่องบินยุคที่หกของสหรัฐอเมริกานี่มีหลายโครงการนะครับ แต่ว่าโครงการที่เราพูดถึงคือโครงการของกองทัพอากาศ โครงการนี้เป็นการกำหนดให้ผู้ผลิตมีหลายบริษัทนะครับ ผลิตเครื่องบินขึ้นมาโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาแข่งกัน และทางกองทัพอากาศเนี่ยจะเลือกมาเพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับ กระบวนการทั้งหมดจะใช้เวลาภายใน ห้า ปี และกองทัพอากาศเนี่ยขอเงินรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาไป หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือว่าประมาณ สามหมื่นสองพัน ล้านบาทในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ โดยที่ผ่านมาเนี่ยหมายถึงปีก่อนๆนะครับ กองทัพอากาศได้ไปแล้ว เก้าร้อยห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับ คือว่าได้ไปแล้วเนี่ย สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท แล้วก็ขอเพิ่มอีก สามหมื่นสองพัน ล้านบาท แล้วก็คาดว่าจะต้องขอเพิ่มอีกในอนาคตนี่แน่ๆนะครับ ผู้ดูแลโครงการ Digital Century Series เนี่ยบอกว่าอาจจะดูว่าค่าใช้จ่ายนี้เยอะกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าต้องเร่งการสร้างเครื่องบินต้นแบบ แต่ว่าถ้าแลกกับการได้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ทันสมัยนะครับ ราคานี้ถือว่าไม่แพง แน่นอนว่าการใช้เงินเนี่ยต้องผ่านสภาคองเกรสเป็นผู้พิจารณานะครับ และตอนนี้สภากำลังพิจารณาโครงการนี้อยู่ เพราะว่าเสียเงินไปเยอะแล้ว แต่ว่าไม่มีอะไรเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนขึ้นมานะครับ โครงการนี้จะได้ไปต่อหรือไม่ สภาจะพิจารณาเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวเครื่องบินยุคที่หกของกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกา ถ้าเอาเข้าจริงนะครับ สหรัฐอเมริกาก็มีปัญหากับเครื่องบินยุคที่หกมันไม่ง่ายจริงๆนะครับ แอดมินคิดว่ามันยากเพราะเรื่องเทคโนโลยีคือปัญหานะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยไปเร็วมาก แค่ ห้า เดือน หก เดือนเนี่ยก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ ค้นพบสิ่งใหม่ๆดีกว่าเรื่อยๆ การตัดสินใจก็เลยไม่นิ่งนะครับ เวลายื้อออกไปหมดเงินไปกับการสร้างเทคโนโลยีไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตัดสินใจสร้างเลยวันนี้กับเทคโนโลยีที่มีอยู่ณปัจจุบันนะครับ อีก สี่ห้า เดือนข้างหน้านี่มันอาจจะล้าหลังแล้วก็ได้ เพราะว่าตอนนี้รัสเซียเนี่ยค้นพบคลื่นความถี่ใหม่นะครับ ที่สามารถตรวจจับวัตถุได้ดีกว่าเดิม จีนนี่มีควอนตัมคอมพิวเตอร์ ซึ่งตอนนี้ไม่ทราบว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ต่างฝ่ายนี่ต่างจดจดจ้องจ้องกันอยู่ ดูเชิงกันไปก่อน ระหว่างสหรัฐอเมริกาจีนแล้วก็รัสเซียนะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าสภาคองเกรสเนี่ยก็ดูเชิงกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาเช่นกัน